เหล้าบุหรี่ที่ใครๆก็รู้ว่าไม่ดี แต่ทำไมถึงเสพติดกัน เหล้าและบุหรี่ทำให้เกิดผลเสียต่อตัวเองและผู้อื่น ผลร้ายที่จะตามมาแก่ตัวเองเหล้าเป็นสาเหตุของโรคมากกว่า สองร้อย ชนิด ทำให้เกิดโรคแทบทุกระบบอวัยวะในร่างกาย เช่น โรคประสาท โรคตับ โรคหลอดเลือดและหัวใจ รวมทั้งโรคมะเร็งเจ็ดระบบ บุหรี่ก็ไม่แพ้กัน ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น ไอเรื้อรัง ถุงลมโป่งพอง หลอดเลือดตีบ ส่งผลให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และความดันโลหิตสูงหากเสพติดสุราบุหรี่เข้าไปจะมีแนวโน้มทำให้เกิดโรคมะเร็งตามมาได้อีกด้วย และยังเป็นต้นทางไปสู่สิ่งเสพติดผิดกฎหมายอื่นๆ เช่น ยาอี ยาบ้า เฮโรอีน สุราและบุหรี่ส่งผลต่อเด็กทารกหรือเด็กในครรภ์อาจจะทำให้เด็กมีความผิดปกติทางระบบประสาท พัฒนาการทางสมองช้าและพิการได้เลย ผลร้ายที่จะกระทบต่อผู้อื่นเหล้าบุหรี่เป็นสาเหตุทำให้ขาดสติ เสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาทและอาชญากรรม เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เกิดการบาดเจ็บจนถึงขั้นพิการ เป็นภาระดูแลของคนที่เรารักและรักเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดื่มสุราทำให้ขาดสติได้ง่าย เกิดเรื่องทะเลาะวิวาท ขาดเรียน และโดนไล่ออกตามมาหางานทำยากและไม่มีเงินดำรงชีพ จะเกิดปัญหาครอบครัวตามมา ในที่สุดก็ก่ออาชญากรรม ปัจจุบันพบว่ามีเด็กเริ่มสูบบุหรี่และหัดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขนาดอายุยังน้อย มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้ดื่มอายุน้อยที่สุดอายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้น เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้น ความเชื่อและพฤติกรรมเลียนแบบไงล่ะ ครอบครัวเป็นเรื่องปกติใครๆก็ทำ คนที่บ้านก็กินเหล้าสูบบุหรี่เพื่อนคิดว่าเท่อยากให้เพื่อนยอมรับ สังคมคิดว่าเหล้าจะช่วยเพิ่มบรรยากาศสนุกสนานในเทศกาลเลี้ยงฉลอง สื่อละครเลียนแบบพฤติกรรมตัวละครมีปัญหาต้องดื่มเหล้าต้องสูบบุหรี่ช่วยคลายกลุ้ม แล้วเราทุกคนจะช่วยป้องกันและแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร โรงเรียนสร้างค่านิยมไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แก่เด็กและเยาวชนด้วยการทำงานผ่านเจ็ดมาตรการคือ หนึ่ง กำหนดนโยบายหรือมาตรการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ในโรงเรียนที่ชัดเจน สอง การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดอบายมุขงดรับการสนับสนุนทุกรูปแบบจากธุรกิจเหล้าเบียร์บุหรี่สาม จัดสภาพแวดล้อมคอยดูแลให้พื้นที่โรงเรียนไม่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ยาเสพติด สี่ สอดแทรกเรื่องโทษภัยของบุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติดในการเรียนการสอนและกิจกรรม พร้อมปลูกฝังการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ทักษะชีวิตและหน้าที่ที่วัยเด็กควรปฏิบัติ สามารถปฏิเสธและปกป้องตนเองจากอบายมุข ห้า สร้างการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติด หก มีระบบดูแลช่วยเหลือ ส่งต่อและบำบัดรักษานักเรียนช่วยลดละเลิกบุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติด เจ็ด จัดกิจกรรมส่งเสริมโรงเรียนปลอดอบายมุขร่วมกับครอบครัวและชุมชน ซึ่งบุคลากรในโรงเรียนควรเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะเด็กเรียนรู้จากที่ครูเป็นมากกว่าที่ครูสอน ครอบครัวผู้ปกครองควรเลี้ยงดูบุตรหลานด้วยความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น และความห่วงใย เป็นตัวอย่างที่ดีกับบุตรหลาน รับฟังไม่ตัดสิน ส่งเสริม และสนับสนุนบุตรหลานด้านสติปัญญา และการแสดงออกด้านคุณธรรม เมื่อบุตรหลานมีปัญหาหาทางออกไม่ได้ ควรปรึกษาร่วมกับครูประจำชั้น ชุมชน ผู้ใหญ่ในชุมชนควรเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ข้องเกี่ยวอบายมุขร่วมกันทำกิจกรรมปกป้องตัวเองจากอบายมุขและช่วยกันสอดส่องผู้ที่มีพฤติกรรมติดยาเสพติด ขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชน งดขายเหล้าเบียร์บุหรี่ในวันพระ รวมถึงปฏิบัติตามกฎหมายไม่ขายสุราและบุหรี่ให้เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีการรณรงค์ลดละเลิกอบายมุขในงานกิจกรรมประเพณีชุมชน เด็กรักตนเองและครอบครัวให้มากๆ ไม่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือสถานที่ที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่และสารเสพติด หัดปฏิเสธผู้ชักชวนให้ลองอบายมุขต่างๆให้เป็น ชักชวนเพื่อนให้ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ เช่นกีฬา ดนตรี เมื่อมีปัญหาให้ปรึกษาผู้ปกครองหรือครูประจำชั้น และเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้อง สำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายลดละเลิกอบายมุข ตั้งเป้าอย่างแน่วแน่ว่าต้องการเลิกเพราะอะไร ตั้งใจ อดทน และไม่ยอมแพ้ ให้กำลังใจตัวเองด้วยการมองไปยังเป้าหมายที่ตั้งไว้ จากนั้นพยายามยับยั้งชั่งใจ และดึงตัวเองกลับมาสู่เป้าหมายเดิมให้ได้ หากทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน เป็นแบบอย่างที่ดีในการห่างไกลเหล้า บุหรี่ และยาเสพติด ก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปจากสังคมไทย สามารถค้นหาสื่อความรู้เรื่องบุหรี่ แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และการส่งเสริมสุขภาวะเด็กและเยาวชนต่างๆ ได้ที่ Childimpact ดอท โค